เอาลูกมา มาเอาเร็ว เอานะคะ หมดยัง เฮ้ย ขอบคุณค่ะยัง เออ เอา ขอบคุณยัง ค่ะ เอามา มา มา เก่งเก่ง เอา ถือไว้ ถือไว้ ถือไว้นะ โอเค พูด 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 เข้าละ เก่งล่ะ ยายบี ยายบีก็อยู่นี่ล่ะ แต่ว่ายายบีใส่ลาวเฮ็ดอัน ซักผ้า เมี้ยนเฮือน เฮ็ดอิหยังฝ่ายครอบครัว ฝ่ายที่ยายแตนต้องเฮ็ด คือยายแตนสิเอาเด็กน้อยสองคนเนี่ย จะเอาเขาเข้ากันไหมพี่น้อง ให้เขาฮักกัน ถ้าเขาอยู่นำกันเด้อ ข้อยบอกให้ฟัง ถ้าเขาอยู่ด้วยกัน เขาจะรักกัน เขาจะหยอกกัน ถ้าสมมติว่า เออ เอามา <laughs> รักกัน เอาลูกมา มาเอาเร็ว กูบกูบกูบกา เอากินอีกก่อน กินอีกค่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ยายให้ข้าวก่อน เอ้า อิ่มแล้วเหรอ เดี๋ยวคนละหลายคำดู คือถ้าเขาอยู่ด้วยกัน เราจะเลี้ยงใส่กัน เขาจะรักกัน ถ้าสมมติว่ายายแตนเอาผู้หนึ่ง ยายบีเอาผู้หนึ่ง มันห่างกันเด้ อะไร ขออะไรลูก ขอ
เนื้อ
เนื้อ พูดก่อน เนื้อ
เนื้อ
<laughs> พูดให้ยายฟังก่อน เนื้อ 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 ถูกต้องไหม
ขอ
โอ้ ทำไมหนูน่ารักจังเลย ยายหอมก่อนได้ไหม ไหน มอมมเหรอลูก เพชรเอ้ย เพชร เอานี่ไหม นี่ไง เอาไหม
จ้ะ
เออ เห็นไหม ข่อยบ่ได้บอกเด้ เนี่ย การที่เราสอนเขา พูดทุกวันให้เขาจำ จำเอา ยังสอนกอไก่ขอไข่ เขาเว้าว่าได้หรอก เขาได้แต่ตัวท้ายมัน อีกจักหน่อย เขาสิได้ สอนซุมื้อ เฮาสอนเขาให้ไหว้เอา แม่นบ่ เขาก็ไหว้เอาล่ะ เห็นบ่ เฮาบ่ได้บอกเล่น เขาก็สิฟังเฮาอยู่ตั๊ว แล้วที่นี่ก็เลยบอกยายบีว่าจั่งซี้ ข่อยจะเป็นคนเอาเอง เอาหลานเนี่ย คือข่อยกำลังฝึก สอนเขาต้องให้เขา สมมติว่าเห็นไหม แต่ก่อนเนี่ย มันจะมีแต่น้องพลอยไหว้เป็น น้องเพชรยังไม่ไหว้ ต้องบังคับถึงจะไหว้ แต่ตอนนี้คือไปไหน ถ้าอยู่กับยายแตน ยายแตนพาไปปุ๊บ ทำยังไงลูก ยายมาทำยังไง เขาจะเฮ็ดกันทั้งสองคน ตอนนี้เพชรน่ะยิ่งเฮ็ดเก่งกว่าพลอยอีกซ้ำ เพชรน่ะเริ่มจะเก่ง คือมันอยู่ในการที่เฮาเลี้ยงดูเขา ถ้าอยู่กับยายบี ยายบีก็จะพาไปเล่นอีกหม่องหนึ่ง พลอยสิอยู่นำยายหม่องหนึ่ง แม่นบ่ แล้วทีนี้ เดี๋ยวนี้ข่อยกำลังให้เขาเล่นอยู่นำกันสองคน คือข่อยก็มีเวลาหลายกว่าเก่าล่ะ ยายบีเจ้าเฮ็ดส่วนนี้ของข่อยไปเด้อ แล้วข่อยสิเอาเด็กน้อยส่วนนี้ คือเวลาเมี้ยนหยังนี่ ยายบีลาวสิเป็นคนเมี้ยน เด็กน้อยอึ เด็กน้อยหยัง ยายบีสิเก็บ ยายบีก็สิเตรียมแพมเพิร์สให้ เตรียมนมให้ คือส่วนเนี่ยของลาว ลาวอยู่ส่วนนั้น คือลาวเป็นคนบ่ค่อยปาก
เอาเนาะ
เอามา เอาเนาะเหรอ เอาใหม่อีกเหรอลูก <laughs> เดี๋ยวนะ ยายบีนั่นลาวบ่ค่อยเก่ง ลาวบ่ค่อยเก่งเรื่องเว้าคือยาย ลาวสิสอนเด็กน้อยบ่ค่อยเก่ง แต่ลาวก็เฮ็ด ลาวเก่งคนละอย่าง เอาเด็กน้อยแล้วพุ้นนี่นี่ เอาเด็กน้อยนอนก่อนแล้วจั่งค่อย เดี๋ยวยายบีไปเบิ่งไว้ แต่ว่าให้เขานอนนอกก่อนแล้วจั่งสิเอาเข้ามาพี้ นอนอู่ก่อน เอาทิ้งขยะเด้อ หนู ใคร ผู้ใดคายออก เอาไปทิ้งขยะเร็วนะ ไป ไปทิ้งขยะ เออ ทิ้งขยะเลย <laughs> จ้า ขยะนี่แม่ลูก ขยะนี่แม่ เห็นไหม ข้างในเห็นไหม เออ นั่นล่ะ เอาตะกร้าออก เออ เอาตรงนั้นก็ได้ เออ ทิ้งเลย โอเค เก่ง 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 ปรบมือให้เลย ปรบมือให้น้องเพชรเลย เพชรเก่งจัง